เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ ก็สวัสดี Happy New Year สองพันยี่สิบสอง นะครับ ขอให้ทุกคนประสบพบเจอแต่ความสุข สิ่งดีๆต่างๆในชีวิต ขอให้เจอแต่สิ่งที่สวยงามและสิ่งที่ happy ในชีวิตนะครับ วันนี้เนี่ยก็มีอยู่กับกิจกรรมใหม่นะ เป็นกิจกรรมที่เรียกว่าสายฟรีชอบเลยครับ กิจกรรมถังซานนะครับ อาวุธลับ โดยกิจกรรมนี้เนี่ยเพิ่งเข้าไต้หวันวันนี้นะครับ แต่ว่าจีนเนี่ยเข้าให้เล่นแล้วถึง สาม วันนะ ซึ่งจะแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับพวก อ่า พวกของรางวัลกับ จำนวนวันที่เปิดไปแล้วเท่านั้นเองนะครับ ที่เหลือเนี่ยจะเหมือนกันเดียๆเลยครับ ไม่แตกต่างกันเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้มีอะไรกันบ้าง ในสำนักแรกนะครับ สำนักแรกเนี่ยจะเป็นการตีตัวละครนะครับ นี่เราก็ตีไปเรื่อยๆ เราจะได้รับของรางวัลนะครับ เป็นเนี่ยตามนี้เลยนะ ของรางวัลถือว่าดีนะครับ ดีสุดเงินแสนหนึ่งเนี่ยใครจนๆนะสบายเลย เหรียญตรานะครับ ไส้กรอกอย่างวันนี้เนี่ยตีได้ แปดร้อยแปดสิบแปด เพชร ถือว่าเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ได้รับเหรียญตราสำนักถัง ป้ายตราสำนักถังเนี่ยเอาไว้แลกของรางวัลได้ในหัวข้อสำนักที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเปิดทุกวันนะครับ เปิดไปเรื่อยๆ เปิดไปเรื่อยๆจนครบ อีกหนึ่งวัน อีกสองวัน อีกสามวันก็ครบแล้วนะ อันนี้ สำนักที่สองเป็นของรางวัลนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเติมหรือว่าอยากจะเปย์นะครับ ก็สามารถมาเปย์กันได้โดยกล่องรางวัลต่างๆ ก็อยู่ที่แต่ละคนมีทุนทรัพย์พลังแห่ง K-Bank พลังแห่ง เอส ซี บี นะครับ เท่าไหร่นะ สามารถ มาเปย์กันได้เลย ส่วนของรางวัลที่แรกนะครับ นี่จะใช้ป้ายตาสำนักถังในการแลกนะ โดยป้ายตาสำนักถังเนี่ย เราก็ได้รับจากการเติม แล้วก็จากการเล่นในหัวข้อเนื้อเรื่องนะครับ โดยของรางวัลเนี่ยก็จะมีด้วยกันเช่น ดอกไม้เซียนนะครับ อัพวงแหวน อัพอาวุธลับ ตั๋ว ดอกไม้เซียนขั้นสองนะครับ นี่ ดอกไม้ อ่า อันนี้จำไม่ได้ว่ามัน เอาไว้อัพอะไรนะ แป๊บนึงนะ สำหรับอันนี้นะครับจะเป็นดอกไม้ที่เหี่ยวเฉานะ เป็นไว้อัพ ถังห้าวนะครับ อัพความสนิทให้ถังห้าวได้ทั้งหมด สองหมื่น นะ วงแหวนวิญญาณ ห้าหมื่น ปี ลูกแก้วนะครับ นี่ดอก พิษ อ่า อะไรนะ พายุเข็มดอกสำลีของเรานะครับ สำหรับใครที่โอ้โหดวงไม่ดีเลยอ่ะ เปิดไม่ได้สักทีนะครับ สามารถมาแลกในนี้ได้นะ ใช้ พันหกร้อย แต่ว่าเราต้องใช้ อ่า เหรียญ อ่า ทางด้านของป้ายตาสำนักถังเนี่ย ให้ถึงระดับที่กำหนดมันถึงจะปลดล็อกขั้นต่อไป ถือว่าเป็นอะไรที่ อยากด่ามากเลยอ่ะ <laughs> คือเล่นยากเหมือนกันนะอันเนี้ย อย่างเช่นตอนนี้ครับ เราต้องใช้ป้ายตาสำนักถังให้ถึง หกร้อย นะ เราถึงปลดล็อกในการซื้อได้ดังนั้นเราต้องมีป้ายตรา สองพันสองร้อย ถึงจะสามารถแลก ดอกพุทธ อ่า พายุเข็มดอกสำลีได้นะครับ มันเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วนะ ถือว่าเหนื่อยนะ ในการใช้ข้อกำหนดแบบนี้ดูดิ ยิ่งใช้มากข้อกำหนดยิ่งเยอะขึ้นมาก อ่ะ อันนี้เป็นกระดูกวิญญาณส่วนแขนนะครับ กระดูกวิญญาณส่วนขา สุ่ม เอส เอส อาร์ ดอกสำลีของเราอีกแล้ว อ่า ลูกแก้วไว้เพิ่มระดับโชคให้กับกระดูกวิญญาณ ดอกไม้เซียนแบบใหม่ วิ่งวิ่งวับวับ เศษถังซานล่างอาวุธลับ ห้าสิบ กระดูกวิญญาณส่วนหัว กระดูกวิญญาณส่วนอก ไส้กรอกเขียวที่ดีที่สุดในเกม และอาวุธลับใหม่นะครับ เทียบเชิญยมบาลของถังซานนั่นเอง อันนี้เป็นอาวุธลับแบบใหม่นะ ซึ่ง สุดยอดมากๆนะครับ ความแรงนี่ต้องลองสัมผัสดูเลย แต่ว่าแลกได้ยากมากนะ ใครที่จะอยากแลก เพราะว่า ราคาในการแลกคือ สามพันห้าร้อย ราคาป้ายตราที่ต้องเปิดให้ถึงคือ สามพันสามร้อย ดังนั้นเราต้องใช้ทั้งหมด หกพันแปดร้อย แม่เจ้า หกพันแปดร้อย นะย้ำ เราต้องใช้เนี่ย หกพันแปดร้อย เลยถึงจะได้อันนี้มา แต่ว่าถามว่าของอะไรที่ดีที่สุดในนี้ ก็จะเป็นดอกไม้นี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ครับ สามอย่างนี้ที่จารย์มองว่าเป็นอะไรที่ so far so good มากๆ แต่ว่า หลายๆคนดูถึงตรงนี้ เอ้ยพี่เดี๋ยวเซิร์ฟไต้หวันผมไม่เห็นจะมีเลยอะเซิร์ฟไต้หวันมันอัปเดตยังไม่ถึงนะครับ เซิร์ฟไต้หวันจะมีของรางวัลให้แลกเหมือนเหมือนกัน ยกเว้นชิ้นนี้ครับ ของรางวัลในไต้หวันจะไม่มีนะครับ ย้ำว่าไต้หวันไม่มี ตอนนี้จารย์รีวิวจากเซิร์ฟจีนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ หัวข้อสำนักที่สามนะครับ จะเป็นการตีด่านต่างๆ นี่ อันนี้นะครับ สามารถเข้าไปตีได้โดยเราให้เพื่อนเนี่ยมาช่วยนะ สมมติเรากด กดซ้ายไปเนี่ย คือการให้เพื่อนช่วยนะครับ อย่างเช่นตอนเนี้ย อ่า เขาต้องการพลัง สี่ล้านหกเลยนะ สำหรับด่านที่สามนะครับ เขาหาคนมาช่วยได้ไหม อันนี้ก็เดี๋ยวไว้รีวิวทีหลังละกัน ก็คือการแล้วเขาไปตีด่านนะครับ โดยใช้สามคน สามคนเนี่ยจะใช้คนละสองตัวละคร ถ้าเราไปสองคน เราจะใช้คนละสามตัวละครจนครบหกตัวนั่นแหละ ใช้คนละครึ่งกับเพื่อนนะครับ ถ้าเรา damage น้อยก็เอาตัว support ไปช่วยเพื่อน เอาตัว support เอาตัวสร้าง gauge ไปให้เพื่อน ให้เพื่อนเอาตัว damage ไปนะ สำหรับใครที่ เอ้ย ผมตัว damage หนักอ่ะ ผมเก่งนะครับ ก็เอาตัว damage ไปช่วย balance ทีมให้ดีๆ สำหรับการลงตีนะ เราก็จะได้รับของรางวัล ตามนี้เลยนะครับ เป็น ป้ายตรานะ กระดูกวิญญาณ วงแหวน ห้าหมื่น นะ อันนี้มันจะสุ่มนะครับ แล้วแต่ดวงของแต่ละคนที่จะได้ โดยระดับของบอสเนี่ยจะให้ของรางวัลที่แตกต่างกัน ยิ่งระดับสูงยิ่งให้ของที่สูงตามไปด้วย อ้าวพี่ไฟสำนักถังหาจากไหนในการเอามาเล่น ไฟสำนักถังนะครับ เราจะต้องใช้ไส้กรอก หนึ่งร้อยสี่สิบ ไส้กรอกเพื่อได้รับ หนึ่ง ไฟสำนักถัง โดยจำกัดสูงสุดเราใช้เราได้รับไฟเนี่ยได้แค่วันละ หก เท่านั้นนะ แม่เจ้า กิจกรรมก่อนหน้านี้กิจกรรมกวางให้ใช้ ให้ใช้ หนึ่งร้อย หรือว่า เก้าสิบ นี่แหละ จะได้รับ หนึ่ง อัน แต่ว่าอันนี้ให้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เลยอะแม่เจ้าคุณจะไปหาจากไหนอะ หนึ่งร้อยสี่สิบ บางคนเนี่ย รับ อ่า ไส้กรอกประจำวันใช่ไหม หกสิบ หกสิบ โอ้โห ได้แค่ไฟเดียวเองอะ ถามจริง งกไปไหนครับเนี่ย อันนี้ก็ถือว่ายากพอสมควรเลยนะ อ่ะ ก็สำหรับใครที่ จะเข้าตีจันจัดทีมก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอเธอร์นะ จารย์ขออนุญาตตีนะครับน้องเอเธอร์ พอดีอาจารย์ ไอ ดี จารย์ตีไปแล้ว จารย์จะบอกว่าจารย์หัวร้อนมากเลย จารย์ลืมเปิดไมค์ตอนอัด อัดเสร็จไปแล้วไม่มีเสียงเลยนะครับ อ่ะ เราเข้ามาตีนะ สำหรับด่านนี้ จัดตัวละครเข้ามาตี เลย แต่ว่ารู้สึกว่าจะ จารย์จะจัดผิดนะครับ อันนี้ เพราะว่าจารย์ลืมไปว่ามันต้อง มันต้องเปลี่ยน เปลี่ยนไอ้วงแหวนวิญญาณ แต่ไม่เปลี่ยนดีกว่า ไม่เป็นไร แล้วก็จัดตัวเข้ามาตีเพื่อรับของรางวัลนะครับ โอ้โห นี่ขนาดเสียเย่ stack แค่สี่นะ เสียเย่ stack แค่สี่นะครับ อ่า เร่ง turn ดีกว่า เรา เราเอาไส้กรอกล้างสารพิษมา แต่ว่าตัวหลักเราไม่โดนอ่ะ ไม่ต้องก็ได้ ขนาดเป็น ถ้าเป็นเสียเย่ที่ stack เต็มตายไปแล้วนะครับ อันนี้จานไม่ได้จัดมานะ ลืมไปว่าต้องเอาเสียเย่มี สายนกมา เพราะว่ามันต้องการจบไวนะครับ ด่านพวกเนี้ย แต่ก็ตีไปเลยเพื่อรับของรางวัลง่ายๆครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก เรียบร้อยครับ จบภายในเวลาอันสั้น แล้วก็ตีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยของเรา <laughs> อ่า ของรางวัลครับ แปดร้อยแปดสิบแปด เพชร ห้าสิบ ตรานะครับ สำนักถัง ป้ายตราสำนักถัง เราก็ได้มันเป็นที่เรียบร้อย เราก็รอวันต่อไป แล้วก็ตี รอรอวันต่อไป แล้วก็ตีไปเรื่อยๆจนครบนะครับ ส่วนกิจกรรมสุดท้ายหอที่สี่เนี่ย มันใช้เวลาเปิดอีก สองสาม วันนะ สองวันตอนนี้ วันครึ่ง เพื่อจะ ไม่ใช่เปิดวันครึ่ง มันเปิดวันที่นะครับ มันเป็นวันที่นะ อันเนี้ย มันน่าจะเปิดวันที่สามนะครับ เอ๊ะ หรือเป็นชั่วโมง ขออภัยนะ ถ้าอ่านภาษาจีนไม่ออกนะครับ มันจะเป็นการตีด่านเพื่อ เอารับของรางวัลไปเรื่อยๆอ่ะนะครับ ด่านไปเรื่อยๆ ใช้เวลาตีคงประมาณสัก สี่สิบ นาที สามสิบ นาทีแล้วแต่คนนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการเลือกของรางวัลนะ เพราะว่าหลายๆคนคงอยากจะได้ของรางวัลในนี้กันเยอะ แต่ว่ามันใช้ป้ายเยอะมากๆนะครับ ถ้าไม่เติมเนี่ยคงไปไม่ถึงหรอกขั้นสุดท้ายๆเนี่ย มันยากมากๆเลย โอ้โห เพชรเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร เลขมงคลสุดๆเลย ไอ ดี นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้จันต้องขอตัวลาไปก่อนนะ Good luck have fun นะครับ ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคน Happy New Year กันอีกหนึ่งครั้ง รักษาสุขภาพตัวเองกันให้ดีๆนะครับ และพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า stream หน้า หวังว่าจะเจอทุกคนในปีใหม่ที่สดชื่นและดวงดีกันมากขึ้นนะ สำหรับคลิปนี้ก็ จันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย